สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม Game Again นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครเกม Trickster M บวกรีวิวเล็กๆ น้อยๆ นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ ก็กดที่บวกก่อนนะครับ แล้วกดที่ Play NC นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะฮะ จะเห็นมือถือนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดด้านขวาครับที่เป็นขีดเส้นนะครับ ด้านล่างขวา กดเข้าไปแล้วกดติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นฮะให้เราเปลี่ยนประเทศเป็นบวก 66 ครับ เป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเราครับ หลังจากนั้นฮะให้กดสีฟ้าลงไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะมีรหัสส่งมาในมือถือของเรานะครับ แล้วก็กรอกลงไปเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือรหัสยืนยันครับ เป็น security นะฮะ อันนี้ให้เราตั้งเลยครับว่าเราจะเอาเลขอะไร เขาจะให้เรากรอกทั้งหมด 2 ครั้งนะฮะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อกอินแล้วฮะ ให้เราเลือกที่บวก 66 ครับ อันนี้ล็อกอินด้วยเบอร์มือถือของเรานั่นเองนะฮะ แล้วกดล็อกอินเลยฮะ สีฟ้านะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัส SMS อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เขาจะส่งมาให้ครับ แล้วก็ใส่รหัส Security ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะสำหรับการล็อกอินเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวเซิร์ฟเกมเนี่ยยังเป็นเซิร์ฟเกาหลีอยู่นะฮะ ทำให้เราต้องยืนยันเบอร์มือถือนะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราจะยังไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์เกมได้นะครับ ถ้าเข้าจะขึ้นอย่างนี้ฮะ เราต้องปลดล็อกตัวสีแดงด้านล่างซ้ายให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ปุ่มสีแดงครับ กดสีฟ้าครับ ติ๊กครับ แล้วก็กดสีฟ้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ เขาจะให้เรายืนยันเบอร์มือถืออีกรอบหนึ่งครับ รอ OTP ส่งมาครับ แล้วก็กดกรอกเลยครับ กดปุ่มสีฟ้าครับ กดสีฟ้าอีกรอบหนึ่งครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกเซิร์ฟเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเซิร์ฟไหนเข้าไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟอื่นดูนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟที่คนไทยเล่นเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ นี่ฮะ 07 อันนี้ครับ นี่ก็เป็นหน้าตาตัวละครนะครับ โอ้โห เห็นแล้วน่าคิดถึงมากๆ นึกถึงสมัยก่อนเลยครับ สิงโต สิงโต ผมเล่นอาชีพอะไรแล้วนะ มังกร รู้สึกว่าจะเป็นมังกร งั้นก็ เล่นมังกรแล้วกันเนาะ เป็นนักเวท นี่นะฮะ หน้าตามังกรครับ เข้าไปลองเล่นกันเลยดีกว่า โอ้เห็นแล้วคิดถึงอ่ะ นึกถึงวัยเด็กเลย
모험가님, 잠시만요. 모험가님,
มันจะ
모험가님,
ยากๆหน่อยก็ ตรงที่ว่าอ่านภาษาเกาหลีไม่
어디로 가야 하는 그럼 프렌치 메이드
ออกนั่นแหละครับ ตัวเกมนี้นะฮะ
불편함이 있으시면
มีทั้งบน iOS Android แล้ว ก็เล่นบน
트릭스터 게임의 참가자로 등록하셨군요.
PC ได้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Purple นะฮะ
받으신 동물 귀는
หรือว่าไฟล์ APK เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์
귀를 한번 눌러 선택한 다음 같은 방
ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างให้นะ ครับตัวเกมยังไม่มีเป็น global นะฮะ
가끔 취향이 아니라고 말하시는 모험가
มีแค่ เฉพาะเซิร์ฟเกาหลีเท่านั้นนะครับตัวเกมมีระบบ auto นะครับ มีทั้ง auto ตีมอน
너무 큰 흘리지는 마세요.
auto เดิน quest ให้ แล้วก็มี auto ขุดให้ด้วยนะครับ
레벨이 올랐네요. 축하드려요.
จุดที่เป็น เอกลักษณ์ของเกมนี้ก็คือระบบขุดนั่นเองนะฮะ
논의할 일이 있는 거군요.
ขุดหาของ ขุดหา item ต่างๆนะครับ นี่ก็ทำตาม quest เรื่อยๆนะฮะ ผมยังงงๆเลยครับว่าทำอะไรยังไงบ้างตอนนี้ อ่านไม่ออกเลย โอ้โห คนเยอะมากครับ แน่นเลย ไหนมีคนไทยปะเนี่ย จำได้ว่า skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมังกรคือ Mana Arrow ฮะ ที่มันจะมีลูกศรวิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปยัง monster ก็แตกต่างจากบน
수고 많이 하셨어요.
PC อยู่นะฮะ จากที่ได้เห็นนี่นะครับ ตัวแผนที่ตัวกราฟิกอะไรเนี่ย ยังคงความเป็น PC ไว้นะครับ แต่ว่าพวกระบบต่างๆ การคุยกับ NPC ระบบการเดินกระเป๋าอะไรพวกนี้ครับ
모험 금 받으신
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ทางค่ายน่าจะทำให้เหมาะกับเกมมือถือสมัยนี้นะครับ จากที่ผมดูนะครับ น่าจะคล้ายๆกับเกม MMORPG ทั่วไปเลยนะครับ ของบนมือถือสมัยนี้นะฮะ ก็มีระบบ auto quest มีระบบการเดินไปทำ quest ต่างๆนะฮะ แล้วก็มีระบบกาชาด้วยนะครับ เกมนี้
스킬북을 가방에서 스킬북을 사용하시면 스킬을 배우셨네요.
ได้หนังสือ skill มาแล้วครับเรียนรู้ได้ skill อะไรมาเนี่ย
모험 스킬을
น่าจะเป็น Mana Arrow ป่ะ
모험가님 메뉴에서 스킬을 스킬창에서 사용하고 싶 목록에서 선택 스킬이 등록된
น่าจะใช่นะ ฮะ ให้ลากลง มาครับ ไหนครับ ลอง skill ดูซิอ๋อ Mana Arrow ฮะ แต่ว่ามันไม่ต้องยืนไล่แบบเมื่อก่อนแล้ว รู้สึกว่า skill นี้นี่เวลากดนี่ต้องยืนไล่อยู่พักหนึ่งถึงจะออกมานะครับ อันนี้กดปุ๊บออกมาเลย แตกต่างนิดหน่อยนะฮะ ยืน bot สบายๆเลยครับอย่างนี้ หาของ item ที่มันแบบ regen เลือด regen MP ให้ แล้วก็กดยืน auto เก็บเวลสบายๆเลยครับ ไม่ต้องมายืนตีให้เมื่อยเองนะฮะ
모험가님
ต่อมาเป็นระบบขุดนะฮะ
발굴하려면 드릴을 장착해야죠.
อันนี้ก็ได้ที่ขุดมาแล้วครับ
받으신 드릴을 한 번 눌러 선택한 다음 한 번 더 누르면 이제는 이 버튼을 발굴 가능한 깊이는 깊이별 모래나 흙같이 탐험하는 곳의 지형 속성의 드릴
นี่ฮะ เป็นการขุดแบบ auto ได้นะครับ นี่ฮะ ขุดครับ ขุดครับ อันนี้เป็น quest ให้เราขุดหาของนะฮะ นี่ฮะ ก็สบายอยู่นะที่แบบไม่ต้องมานั่งขุดเองนะ นึกถึงตอนสมัยที่เล่นบน PC ที่นั่งขุดเองจนเมื่อยเลยฮะ ขุดทั้งวันนะครับ
가속 앰 플 도 톡 톡한 퀵슬롯을 아래로 내리면
ก็เดิน quest ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับอันนี้จะรีวิวคร่าวๆก่อนนะฮะ
가 속이 모험 가 님!
เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับ ขออนุญาตไปศึกษาเกมนี้ให้ละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่าอ่านไม่ออกเลย นี่ก็ตีมอนให้ดูกันอีกนิดนึงนะฮะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ เกมนี้นี่เราเล่นกับเพื่อนได้แน่นอนนะครับ เราสามารถปาร์ตี้กับเพื่อนได้ถึง 4 คนนะครับ ลงดันตีบอสตีมอนอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ